สวัสดีครับวันนี้มากันอีกแล้ว
ได้คลิปไปเมื่อกี้
เนี่ยกัดก็กัดตรงนี้ละ กระสูบเอาไปแดก อุ้ย เหี้ยช่อนเหรอ
เจอเลยเหรอ
เออ ไอช่อน ไอช่อนหรือโด
ไม่ติดไกด์อ่ะ
โอ้ยโอ้โห
ใหญ่อะน่ะไอโด ไม่ติดไกด์อ่ะ
นี่ครับ ได้ตัวแรกมาแล้วเปิดบินแล้ว สองโล ปล่อยเหมือนเดิม <laughs> รอยกัด ดูรอยกัดยังโหด
อะไรใหม่นี้มีปลาช่อน เกินไปหัวหน้า ก็มาดิ หลุดไม่หลุดไอ้เหี้ยหลุด แม่ไม่ไก่กระชากเลยพี่รัต
เอาอีกแล้ว เจอต่อชอบกระชาก
หลุดแล้วโดนเบ็ด ใหญ่ด้วย วัดไม่ถนัดด้วยเมื่อกี้ มันกัดกระชากไงก็เลยดึงสวนเลย
อืม เนี่ยตามออกมาเห็นไหมเนี่ย เนี่ยน้ำบุย
แล้วพี่ตีก่อน ทำไม่เอา ขีดแล้ว
ไม่รู้ก่อช้าไปวะ
น่าจะใช่เหรอปลามันไม่เอา
แต่ตัวนี้มันระแวงจริงตัวเนี้ย ไปแล้วก็กัดแบบระแวงมากเลยกัดไม่โดนอ่ะ อื้อหือไม้สวยๆ
โอ้ยเหี้ยหลุด
อื้อหือ
แม่ลอยเลยสัตว์ ไม่มีตัวโอ้ย ไอ้เหี้ยยกขนาดนี้ยังไม่เบ็ดไม่ไม่ต่ำเลยเด็เบ็ดก็แตกกันอะ
แม่งถ่ายได้พอดีเลยเหี้ย
โอ้ ดูไอ้ ห้องแตกมากเลย
อืมใหญ่ด้วยใหญ่ด้วย
ใหญ่ด้วย เฮ้ยเหี้ยแม่งโดดออก
เฮ้ยเอา อืม
เลยไปก่อนเลยไปก่อน เลยก่อน
เออกว่าจะได้แต่ละตัว
ฝาปัดยากมากเลยครับไปเลย อุ้ยสามสี่สามโลได้
เออ
เอาน้ำออกครับ
โอ้ได้ช็อตกัดสบายใจแล้ว
โอ้ใหญ่แล้วใหญ่ เหี้ยตาแตกเลยพี่รัฐ
ให้เขาไหมล่ะ
พี่เอาเปล่า
เอาไหม
เอา
เฮ้ยระวัง
เอาครีมก่อนเอาครีมมา
คิปเปอร์สิ
อ๋อจะถ่ายรูป หากล้องมา กล้องมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห
อ๋อ อ๋อถ่ายเองได้
สามโล
เอาเข้ามาดิเข้ามาดิถ่ายวิดีโอพี่ก่อน
อือหือ
แจ๋วครับแจ๋วเยี่ยม
ขาดไอ้เหี้ยเอ้ยโคตรใหญ่อะเห็นเปล่า
เห็นแม่งดันออกจากใต้ท้องเรือ
เออ
ปุ๊บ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 ตัวตรงนี้ต่อ
ดูดิ ตัวนี้เมื่อวานศุกร์ก็ขาด
แม่งออกจากใต้ท้องเรือเห็นเลยทีแรกมันกัดบุ๊บเดียวแม่งพุ่งตามอีก
มีห้าหกโลอ่ะ
แม่งอยู่ใต้ท้องเรือ
เหี้ยหัวเบลอเลย นี่ดูกัดกันสว่างด้วยนะ
เหรอ
แม่งกัดลึกมากอ่ะ
เห็นดูดรอบสองแล้ว
เนี่ยดุจังวะ กำลังห้าวนะ รู้เรื่องเลย
นี่ไงไอ้สัตว์
เอ้ยเหมือนไอ้ช่อนเลยวะ
เอาไปฝากป้า ไอ้ก้อนเหรอ
ไอ้ช่อน
เจ็บมาก ไอ้เชี่ยเฮ้ยตรงไหนจะรู้ เฮ้ย
ไอ้ช่อน
โอ้ยโด
เอาไอ้เหี้ยปิดเลนกูเฉยก็ไอ้โคโป
นี่จะทะลุทะลุตรง
ไอ้โอ้ยเจ็ดขีด
เจ็บ เจ็บแบบขี้เหี้ยทะลุตาเลย
ก็วันนี้ก็จบลงแล้วนะครับได้ ชะโดสามช่อนหนึ่งนะครับ งานไม่ค่อยดีเท่าไหร่น้ำน้อยแล้วก็ น่าจะหมายแตกหมดแล้ว ก็เดี๋ยวรอบหน้า มาตามชมกันนะครับว่าจะมีอะไรใหม่ๆมาให้ ลุ้นกันอีก ไปแล้วครับผมกับโปอึงกลับก่อนครับสวัสดีครับ